สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง B Miracle 8 คลิปคำพยากรณ์นี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ตามความหมายของศาสตร์แห่งไพ่นาคราช ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณ พิจารณาด้วยความมีสติ พร้อมทั้งนำคำพยากรณ์ไปปรับใช้เพื่อป้องกันหรือแก้ไขสิ่งไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป ขอความกรุณาจากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตคลิปดีๆจากทางช่องค่ะ ในคลิปนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตา ให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 การพยากรณ์มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคทรงครรภ์ นาคกวนเกษียณสมุทรและนาคถวายดวงแก้ว ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นสร้างสรรค์อะไรบางอย่างที่สำคัญเกี่ยวกับธุรกิจการงาน ท่านจะได้รับความเมตตาอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่มีอำนาจ หรือคนที่มีอายุมากกว่าเป็นอย่างดีค่ะ และท่านยังมีโอกาสได้เดินทางเป็นหมู่คณะ เพื่อปฏิบัติภารกิจการงานด้วยค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำท่านมีโอกาสได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบงานใหญ่ งานสำคัญ ท่านมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้น หรือมีความเจริญก้าวหน้า ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับธุรกิจการงานที่ทำอยู่ หรืออาจได้ทำอาชีพเสริมทำธุรกิจเสริมเพิ่มเติมเข้ามาจากธุรกิจเดิมอาชีพเดิม ซึ่งการงานในช่วงนี้จะเหนื่อยก่อนแล้วจึงจะสำเร็จในภายหลังค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรืออาชีพอิสระ ท่านอาจได้ขยับขยายธุรกิจการงาน หรือลงทุนทำธุรกิจใหม่ หรือมีงานใหญ่มีลูกค้ารายใหญ่เข้ามา หรือมีงานเข้ามาจำนวนมากค่ะ สำหรับท่านที่สมัครงานหรือกำลังรองานอยู่ เดือนนี้ท่านมีโอกาสได้ทำงานในองค์กรใหญ่หรือในสถานที่ตามที่ท่านสมัครไป หรือจำนวนงานจำนวนลูกค้าจะมีเข้ามามากตามที่ท่านคาดหวังตั้งใจไว้ค่ะ หากท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของธุรกิจการงาน ให้ท่านขอพรบอกกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือบูชาอยู่นะคะ มีโอกาสสูงที่ท่านจะสำเร็จได้ตามที่หวังค่ะ สำหรับเรื่องการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคบรรทม นาคราชา และนาคถวายดวงแก้ว ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า การเงินในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีความคล่องตัว เงินไม่ขาดมือ มีเงินก้อน มีเงินเก็บไว้หมุนค่ะ บางท่านมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ อาจจะได้มาจากการขอหยิบยืม กู้ยืม หรือมีโอกาสได้โชคลาภใหญ่ ของฝาก ของกำนัลชิ้นใหญ่เข้ามาค่ะ ท่านใดที่คิดจะกู้ยืมเงินจากธนาคาร หรือบริษัทไฟแนนซ์ต่างๆ มีโอกาสสูงที่ท่านจะกู้ผ่านนะคะ เดือนนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจหรือผู้มีอายุมากกว่าเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่ะ ส่วนเงินทองหรือผลประโยชน์ใดที่ท่านทราบล่วงหน้าหรือได้ลงทุนไปก่อนหน้านี้แล้วช่วงนี้ท่านอาจจะต้องรอต้องใช้เวลาสักหน่อยนะคะแต่ก็จะสำเร็จได้ผลคุ้มค่าแน่นอนค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพข้อควรระวังและคำแนะนำให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคเนรมิตเมืองนาคจำแลงและนาคถวายดวงแก้วความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า ให้ท่านระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบกระดูกเอ็นข้อเข่าและกล้ามเนื้อบริเวณต่างๆอาจมีอาการปวดเมื่อยเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการทำงานการพักผ่อนไม่เพียงพอ และให้ท่านระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบเลือดและความดันไว้ด้วยค่ะ ในเดือนนี้ท่านอาจมีอาการภูมิแพ้ต่างๆเกิดขึ้นกับร่างกายได้ และให้ท่านระมัดระวังอุบัติเหตุจากของร้อนต่างๆไว้ด้วยนะคะ ไพ่แนะนำให้ท่านถวายสังฆทานยาบริจาคเงินสมทบทุนเพื่อซื้ออุปกรณ์หรือเครื่องมือทางการแพทย์ตามโรงพยาบาลต่างๆช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นผู้ยากไร้ตามโรงพยาบาลต่างๆ บริจาคสมทบทุนช่วยเหลือสัตว์พิการหรือหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลต่างๆตามที่ท่านสะดวกและตามกำลังศรัทธาของท่านค่ะแต่ขอให้หาโอกาสทำบ่อยๆนะคะและที่สำคัญขอให้ท่านสวดมนต์เจริญภาวนาทำสมาธิตามอิริยาบถต่างๆที่ท่านถนัดที่ถูกจริตกันกับท่านและกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลนั้นให้กับตัวของท่านเองให้กับบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณให้กับเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวท่านอยู่และอย่าลืมอุทิศบุญกุศลนี้ให้กับดวงจิตทิพย์ของเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้ท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลเสริมบารมีให้กับตัวของท่านค่ะ และผู้พยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านขอให้ท่านมีจิตใจที่เข้มแข็งและผ่านพ้นทุกปัญหาทุกอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีค่ะ สำหรับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคพิภพนาคโศกาและนาคถวายดวงแก้วความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่าสำหรับคนโสด ท่านมีโอกาสได้พบเจอกับใครบางคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนท่านอีกทั้งยังมีลักษณะนิสัยหรือไลฟ์สไตล์คล้ายคลึงกันกับท่านด้วยซึ่งก็อาจเป็นเพื่อนเก่าหรือคนรู้จักเก่าที่เคยพบเจอกันมาก่อนและมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กันต่อค่ะ สำหรับคนมีคู่ ภาพรวมความรักของท่านในเดือนนี้คล้ายๆกับความรักแบบผู้ใหญ่ค่ะไม่ได้หวานหรือว่าหวือหวาแต่อย่างใดแต่ก็มีความมั่นคงซื่อสัตย์ต่อกันเป็นอย่างดีช่วยกันสร้างชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ แต่กลับเป็นตัวของชาวลัคนาราศีกรกฎเองที่ทำให้ตัวเองไม่สบายใจ เพราะท่านมีความคิดมากคิดเยอะมีความกังวลล่วงหน้าเกี่ยวกับตัวคนรักของท่านค่ะ หากท่านปล่อยวางเรื่องต่างๆเสียบ้างก็จะดีนะคะ และนี่คือเรื่องราวดวงชะตาทั้งหมดของชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดี คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา สิ่งที่ดีและเป็นมงคลทุกประการจงบังเกิดมีแก่ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านค่ะ หากคลิปนี้ถูกใจท่านก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง B Miracle 8 พบกันคลิปหน้าจบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ